สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Microsoft Word นะครับ การเปลี่ยนภาษาคำสั่ง Microsoft Word นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยนั่นก็คือภาษาอังกฤษนะครับ อยากจะได้เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะแนะนำให้นะครับว่าวิธีการเปลี่ยน Microsoft Word ให้เป็นภาษาไทยนั้นทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ช่วยกันกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็เราก็ไปที่ Microsoft Word นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ว่าจะเป็นคำสั่งเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะฮะ เราอยากต้องการให้เป็นภาษาไทยนะครับก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะฮะ ไปที่ไฟล์พอไปที่ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Option นะครับ คลิกที่ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Language นะครับ ก็การเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าช่องแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะฮะต่อตรงนี้นะฮะช่องแรกก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องที่ 2 เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ทำการ set default นะฮะโอเค กด yes นะครับก็ไทยขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วก็จะมาที่ช่องที่2นะครับ ก็คือให้มันตรงกันนะครับ ก็คือให้อยู่ข้างบนเสมอนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ นี่เราก็คลิกไปที่ไทยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่หัวลูกศรชี้ขึ้นนะฮะให้ขยับขึ้นไปอยู่ที่ตำแหน่งที่1นะครับ และอีกช่องหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่งก็ให้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 เหมือนกันนะครับเราก็เลือกแล้วนะครับ เลือกแล้วแล้วก็กดขึ้นไปนะให้อยู่ตำแหน่งบนนะครับ ให้ตรงกันอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคครับ พอกดโอเคปุ๊บนะครับ ก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็ลองปิดหน้าจอดูนะครับ ปิดหน้าจอตรงนี้ไปที่เป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับมาเปิดดูซิว่าจะเป็นภาษาไทยอย่างที่เราต้องการหรือไม่นะครับเราก็เปิดไปนะฮะมาแล้วครับนี่ครับ เป็นเมนูภาษาไทยอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่กับคลิปดีๆ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ